ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องก่อนเดินทางไปประเทศเม็กซิโก ที่ศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬาภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ ลงฝึกซ้อมต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลรายการเฟรนลี่เอแมตช์ระหว่างวันที่ 21 ถึง 30 ตุลาคม 2567 ที่ประเทศเม็กซิโก ซึ่งเป็นการเก็บคะแนนทำอันดับฟีฟ่าแรงกิ้ง สำหรับการฝึกซ้อมครั้งนี้โค้ชหนึ่ง หนึ่งฤทัย สะทองเวียน รักษาการหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย เน้นไปที่การลงแท็กติกเกมรุกและรับ รวมถึงการเล่นจังหวะโต้กลับ ซึ่งใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาที สำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยที่จะลงแข่งขันที่ประเทศเม็กซิโกประกอบไปด้วย วันที่ 23 ตุลาคม 2567 ทีมชาติไทยพบกับเวเนซุเอลา เวลา 5 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย นัดที่ 2 ทีมชาติไทยจะพบกับเจ้าภาพเม็กซิโก ในวันที่ 29 ตุลาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย สำหรับช่องทางการถ่ายทอดสดจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งในภายหลัง